สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วหลายทิศเกินเอาแค่ท่านผู้ชมจริงๆก็พอแล้ว
สวัสดี คน อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีพอแล้ว
เรามากลับมาเจอกับเราสองคนนะครับ
อ่าฮะ รายการอะไร
เกียน Racing
อ่าฮะ
เกียนเทปนี้ เราต้องมาพูดถึงอะไรเกี่ยวกับแนว racing เหมือนเดิม ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะพี่ดุ๊ก
อือฮึ อยู่แค่กิโลสองเนี่ยแหละรามอินทรากิโลสอง
อยู่ตรง อยู่ละแวกใกล้เคียงเรานี่แหละนะคะอยู่ที่ศูนย์
เออ
CG
0-400
CG 0-400
เออ
เรียกยากมาก
CG 0-400ก็ได้เอาง่ายๆก็จะเป็น สำนักที่ขายยางขายล้อแม็ก
ครับ
แต่มากกว่านั้นก็คือเขาเป็นอีกหนึ่งเทพด้าน Honda
เฮ้ยหมายถึงว่าแบบชำนาญเรื่องรถ Honda แต่ตอนเนี้ย
อือฮึ ใช่
พี่น้อย คืออะไรเนี่ย คือทำไมต้อง
เออทำไมวันนี้มันชุดเต็มขนาดนี้เนี่ย
คือ ปกติอะคือชุดนี้มันต้องลงสนามหญ้าปะวะ
อืม
เดี๋ยวไปสนามเมืองทองด้วย
อ๋อมีถ่ายต่อ
เผื่อไปแล้วแบบโค้ชเห็นแวว
เห็นแววเลย
อ๋อ
ผมมี skill นะ
นะ
เฮ้ย
เอา
โชว์ดิ
ไหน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 โชว์หน่อย
จริงๆ เขาเรียกว่าสับขาหลอก สับขาหลอก
ขอโทษทีนะฮะใครก็ได้น้ำมันลาดมันไปทีฮะ จะบ้าเหรอ
แล้วกดปุ่มนี้เลยนะให้มันลงไปเลย
ไม่ต้องกดหรอกไม่ต้องกดเอารถเหยียบไปอีกทีเลยจะบ้าหรือไงโอ้โห อะไรจะขนาดนั้น แหมสับขาหลอก
เพี้ยนแท้ๆแล้วไปทำตามมันทำไมเราก็เพี้ยนตามมันไป
โคตรเพีย เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โหชิ
ดูพวกเรานี่หน้าเมือกมันไม่ดูแล
พี่ครับพอค่ะ เอานิดนึงฮะ โอ้น้อยดีเช็ดชูอย่างดีเลยนะถ้าเช็ด สะอาดก็พี่ก็หน้าพี่ก็สะอาดแล้วจริง
ใช่ครับผม
จากไหนอะ
เหมือนกันสะอาดเหมือนกันแหละ
toilet สะอาดเหมือนกันอ่ะไม่เชื่อนะดูนี่
นั่นไง
โอ้โหสะอาดจะตายถ้าเช็ด
นั่นไง
หน้าก็สะอาด
อืม
Oh my God.
น้องคะแนนตอนนี้เราก็อยู่กับพี่แจ๊ดแล้ว
ครับ พี่แจ๊นี่หน้าตาอย่างนี้แน่นอนทรงต้องเป็นเด็กเติมลมยางชัวร์
ใช่
ใช่ไหมคะพี่
ใช่
อ้าวแล้วเครื่องมืออุปกรณ์พี่ล่ะครับ
ค่ะ
ไม่มี
โอ้โห
พี่ไม่รู้เหรอเขามีสายส่วนตัวนะไอ้บ้าเขามีสายยาง
เพราะ <laughs>
สายอะไรอ่ะ
ส่วนตัวเขามีสายยางส่วนตัวเวลาเขา
ไร้สายออกจากตูดไร้สายออกจากตูด
อืม โอ้โห
โอ้เดี๋ยว หนักเลยนะ
แม่งานศูนย์ก็มา
อันนี้คือพี่แจ
พี่
ครับ
๊ด
แจ๊ดเจ้าของของที่นี่
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับแจ๊ส CG 0-400 ครับ
เอ้ยแล้วร้านนี้มันทำประกอบธุรกิจอะไรยังไงอะ
หลักเลยขายยาง
ค่ะ
รถยนต์
ครับผม
ล้อแม็ก
อ่า
ตั้งศูนย์ถ่วงล้อช่วงล่าง
มีกี่สาขาครับ
อ๋อ
ถ้าในกรุงเทพมี5สาขา
มีต่าง
แล้วก็
นี่
จังหวัดด้วยเหรอ
มีต่างจังหวัดด้วย
เยอะมาก
ที่ไหนอะ
เป็นคนต่างจังหวัด
ที่ไหน
นครสวรรค์สองที่
อ้าวพี่เป็นคนนครสวรรค์นี่
ใช
ก็ดูสิขาวขนาดนี้
บ้านเดียว
ใช่
เหรอทำไมบ้านเดียว
ที่นู่นไม่ค่อยมีแดด
ทำไมบ้านเดียวกับหนูแล้วทำไมสีผิวมันต่างกันขนาดนี้
ไม่ไปเรื่อย
อ่ะอยู่ที่นครสวรรค์2ที่มีที่อื่นอีกไหมคะ
ครับ มีที่นครสวรรค์ไม่มีแล้ว
เป็นไงบ้างคะดำเนินกิจการมากี่ปีแล้วที่นี่
ที่นี่ น่าจะเกือบจะ20 ปีแล้ว
เดี๋ยวก่อนที่นี่นะ
ที่นี่
ที่เดียว20ปี
มีที่นครสวรรค์ไม่40-50 ปีแล้วเหรอพี่
เออแล้วที่นครสวรรค์
ก็มีสักประมาณสัก30 เกือบ40 ปี
โอ้โห
เฮ้ย นี่พี่อายุเท่าไหร่ขอโทษ
15
15
15
ตายแล้ว
กลับบ้านดีกว่า
15พี่ <laughs> มีรถได้ยังไงเยอะแยะขนาดนี้
บวกไป20เป็น 35
<laughs> อ๋อรุ่นเดียวกัน
เดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง
เราไปดูข้างหลังดู
นี่
ข้างหลังนี่คือรถตัวอย่างที่
คลังเทพ Honda ล้วนๆ
รถส่วนตัวกับรถเพื่อนๆ
หมายถึงว่าแต่ง
แต่ง
ไปดูคันแรกดีกว่าแต่งอะไรบ้าง
ฮอนด้าล้วนๆ
ส่วนมากจะเป็น Honda ว่า
เพราะอะไรอะ
คันแรกๆที่ได้มารับมรดกตกทอดมาจากที่บ้านเนี่ยเป็น Honda ตัวนี้คือ DC5 Type R เป็นชุดแต่ง
แบบ
C-West
ฮะ
ทั้งคัน
อันนี้เปิดดูได้ปะ
มาดู
เปิดได้
ได้ครับ
เปิดดู
เดี๋ยวโอ้โหจะมาใช้เจ้าของอะไร
อาจจะเลอะนิดหน่อย จะ
เดี๋ยวทำเอง
อ้าวรายการเรามันต้อง
นี่ก็จะใช้เจ้าของอีกแล้ว
รายการเราต้องใช้เจ้าของดิ บ้าหรือเปล่าใช่ไหมคุณผู้ชม
พอดูได้
บ้าง นี่ไงไม่มีรถไงเราเป็นคนไม่มีรถไงเราเป็นคน
ยกทั้งคันเลยดีกว่า
อะไร
ไม่มีรถไง นี่
อ๋อ อันนี้คือเปลี่ยน
ฝุ่นคลากเลย
อันนี้คือเปลี่ยนมาเป็นแบบ standard แล้ว
ใช่ ก็เกือบ standard แต่ก็ยังมีของแต่งนิดหน่อย
เฮ้ยที่นี่ ฮะ อ๋อค่ะ
คันนี้แต่งหลักๆก็คือ Mugen
Mugen เป็นหลัก
แล้วก็ C-West อันนี้รถพี่ชาย หมายถึงพี่เป็นพี่ชายนะไม่ใช่ชื่อชาย
โอ้โห
เป็นพี่ชายของพี่แจ๊สจริง
เป็นพี่ชายของผมเองอีกทีหนึ่ง
คะแนนเอาอันนั้นขึ้นด้วย
ๆฮะอะไรอ่ะ
ที่ค้ำฝากระโปรงอะรู้จักเปล่า
นี่เหรอ
ครับ
ครับ
เครื่องอะไรครับคุณแจ๊ด
อันนี้เป็น B18 ครับ
แดง ดำ
แดง
แดง
แต่เปลี่ยนฝาเป็นมูเก้น
งง แดงดำงง
พูดอะไรกันแดงดำแดงดำ
นี่คือ Honda บล็อก B เนี่ยเขาจะมีฝาครอบวาล์วสองสีฝาแดงกับฝาดำ
ฮะ ครับ อันไหนคือฝาครอบวาล์ว
ฝาแดง นี่แต่อันนี้เปลี่ยนใหม่เป็นฝา Mugen
อ๋อ
ฝาแดงกับฝาดำเนี่ยจะต่างกันที่ฝาแดงจะอยู่ในรุ่น Type R
อ่าฮะ
ซึ่งจะแรงกว่า
เออก็คือแค่มีเอาไว้เพื่อแยกให้เห็นว่ามันเป็นเครื่องอะไรอย่างเงี้
ใช่
เป็นเครื่อง
ยเหรอ
ก็
ซิ่งกับเครื่องไม่ซิ่ง
ฮะฮะอันนี้แนวเหมือนไม้แขวนผ้าไง
เอาอีกแล้วเหรอนี่ข้องใจอะไรกันเลยครับพวกนี้เนี่ยรถคันนี้
ใกล้เคียง
เออ
สภาพเนี่ยเนี้ยบอย่างเงี้ยมา10
เออ
กว่าปีแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอคือหมายถึงว่าเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
เป็นอย่างเงี้ยใช่
คือเนี้ยบอยู่อย่างเงี้ยสีเงาทุกอย่างกริบ
โห เป็นเพราะว่าพี่ไม่เอาออกไปข้างนอกเลย
อันนี้ก็อีกคันหนึ่งของพี่ชาย
ก็ Type R เหมือน กัน
Type R เหมือนกันให้จะลองเปิดดู
น้องเปิดใหม่
ครับผม
เห็นปะเนี่ยรายการเราอะ ต้องถ้าเป็นรายการเราของจริงต้องใช้เจ้าของทำทุกอย่าง
ต่อไปเราไม่ทำอะไรแล้วนะ
รู้เราไม่ทำอะไรเราพูดอย่างเดียว
โอเค เปิดเลยครับ
ครับผมเอาได้ครับผม
เปิดเลยครับพี่ ต้องอย่างนี้มัน
ตรงนี้ใช่ไหมเชียบ
อันนี้เหรอที่บอกว่าแต่งอะไรฝาแดงกับฝาดำ
เนี่ยฝาแดงใช่
อ่า
อ๋อมีความรู้เราอะ
มีดิปะโถ
เคยไปอยู่อู่ไหนมาก่อน
ผมไม่ได้อยู่อู่
อยู่ไหนฮะ
ผมอยู่แต่อ่าง เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปนั่งรถสักคันหนึ่งหนูอยากนั่งคันไหน
เอางี้หนูนับก่อนหนึ่ง
นับเสร็จแล้วก็บอกด้วยนะ โอเคโอเค
มันต้องมีเสียงดวงดิ
งั้นเดี๋ยวขอยืมมาออกไปพาน้องเขารู้สึก
คันขาว
ได้เลย
ถึงความแรงของ Honda นิดนึง
ได้เลยครับ
พี่คะ เดี๋ยวว่าหนูบอกก่อนคะแนนบอกก่อนหนึ่งพี่แจ๊คเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยหนูเอาไม่รับผิดชอบใช่
ไม่รับผิดชอบ ครับ
หนูจะให้พี่เขารับผิดชอบคนเดียวนี่
รู้สึกร้อน
ไปพี่น้อยพร้อมยัง
พร้อมนะ
พยักหน้าดิพยักหน้าดิ
เฮ้ยวันนี้เขาไม่ใช่น้อย
เขาเป็นใครพี่
เขาเป็นโด
โดริโต้อะไรอย่างงี้
คริสกองโดท็อปพยาก
อาหารอะไรฮะ
กระจับใส่ไว้
โอ้ยนี่ก็ไปตีนะบ้าเหรอ
โอเคงั้นเดี๋ยวขอยืมรถพี่แจ๊คหน่อยละกัน
ได้เลยครับ
จะเทสกันสักหน่อย
น้ำมันมีไหม
ต้องไปเติมสักหน่อยหนึ่ง
ขอตังค์ด้วย
Angel Star
นั่นนะนี่กด Angel Star เลยนะเนี่ย
พี่ไก่เจ้าช้าอย่าลืมค่าพี่สุพลด้วย
เบลอันนั้นเบลด้วยเนี่ย โอ้โหเนี่ยเป็นไงนั่งเบาะซิ่ง
ครับผมโอ้รู้สึก ครับเมียโทรตาม
ฮัลโหลฮัลโหล จ้า จ้าจ้า
พูดดี
อ้าวเป็นคนสุภาพ
ปกติแล้วรถซิ่งมันต้องเป็นเบาะอย่างนี้เหรอโดยปกติ
ไปบอก bucket seat
ทำไม คืออะไรนะเบาะอะไรนะ
ให้ bucket seat
bucket seat มันคล้ายๆกับไอ้ bucket ที่มีน้ำแล้วก็มีหลอดอยู่แล้วก็
ที่ดื่มแล้วมันก็จะเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆหน่อยอะไรก็ bucket เหมือนกันนะ
คนละแบบกัน
ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้
คือมันจะให้สรีระเราอะไม่ขยับเวลาเลี้ยวเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราโดนแรงจีแรงจี
ใช่
ไป ไปได้แล้วเขาให้ไปแล้ว
อยากเต้นอ่ะ
ต่อไปนี้นะคะคุณผู้ชมครับเราจะไปมุ่งสู่ถนนรามอินทราเซอร์กิตฮะกับรถหมายเลข
โอ้ยรามิดาสกิจนี่
ใจก็
สับเด็กเชงมาก่อนเลยฮะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
รอรถ ใช่ครับ
สน.
วันนี้ขอบคุณ
ที่เอื้อเฟื้อให้เรา
ใช่ครับวันนี้ สน.ขอบคุณมากเลยไม่ได้มาปิดถนนนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากที่มาแจกใบสั่งให้เราขอบคุณครับผม
ใช่ แต่อาจจะมาก็ได้นะ ถ้ามาไม่เป็นไรเดี๋ยวเบ่งได้
เย้นี่บัตรแบง
เบ่งขี้โชว์แม่งนี่แหละ
โอ้ย อุ้ย อุ้ย แล้วหลุดไปหลายตัวเลย
<laughs> หลุดอะไรเหรอ
ฮะตัวเฮียนี่ โอ้โหสุดยอด
เป็นไง
ถือว่า เบาะเนี่ยหลุมมากๆไม่เคยนั่ง
และหลังรู้สึกยังไงมั่ง
แรงจี
อ๋อ
ก็ แต่ว่าที่แน่ๆน่ะถ้าขับนานๆก็จะรู้สึกไส้เลื่อนเหมือนกันนะ ก็จะขนาดนั้นนะ
แข็งเหรอ
ฮะครับผมแต่ก็ชอบนะอะไรแข็งๆเนี่ย
เขาแข็งเหรอ อืม
เดี๋ยว ยังไม่รู้อีกเหรอคือพี่น้อยทำอะไรตรงนั้นทำไมต้องทำขนาดนั้น อะไร
Bird eye view
Bird eye view
เบิร์ด เดี๋ยวไอ้บ้า bird's eye view มันต้องถ่ายจากข้างบน
Bird eye view Bird eye view.
Bird eye view Bird eye view แล้วแต่เอาที่สบายใจโอเคอันนี้ขอบคุณ
แล้วแต่เอาที่
ครับผม
ก็ต้องขอบคุณแจ๊ด
พี่แจ๊ดมากนะคะ
ได้ครับ
นิดนึง
เดี๋ยวเราให้พี่แจ๊ดฝากร้านนิดนึง
อ่าฮะ
ครับผมก็
มีสาขาไหนบ้าง
ฝากร้านครับ
มีสาขาไหนบ้าง
ถ้ากรุงเทพนะครับก็มีสาขาสุขาภิบาล1นะครับ
ฮะ
รามอินทรากม2เลียบด่วน
รามอินทรา ฮะ
เรียบด่วนมีสองอัน
มี2 ที่
เรียบด่วนมีสองที่ด้วย
เลียบด่วนมี2ที่เลย
ฮะ
ครับแล้วก็มีรามอินทรากม8
รามอินทราก็มีสองที่คือมีกิโล
ใช่รามอินทรามีใช่ใช่ใช่
2กับกิโล8 ด้วย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเพราะ
และอย่างถ้าเกิดคนที่เขาอยากมาดูผลงานการแต่งรถของพี่มีเพจมีอะไรไหมของทางร้าน
ยังมี CG
0
0-400
ตามนี้เลยตรงๆหรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจอ่ะ
ครับ
Google ช่วยได้คุณ
ครับ
Google ช่วยได้ทุกอย่างตอนนี้
พิมพ์เลย เจอเต็มเลยนะฮะ
เจอเลยแน่นอน
จะสั่งโทดะจะสั่งโทดะอะไรก็
หรือว่าจะซื้อรถ
นี่
เราก็ขายอีก
ซื้อรถ ขายด้วย
เฮ้ยขายรถด้วยเหรอ
เราขายรถด้วย
โอ้พี่ขายทุกอย่างเลย
จะ
แต่
ขาย
ขาย
ไม่ได้ขาย Honda
อ๋อ
เสียใจหน่อยนึงขาย Suzuki กับ Mazda
ขายรถด้วยฮะแล้วก็มีแบบขายจุกแม็กมีตบจุกแม็กใครอยากได้จุกแม็กก็มาที่นี่รถเยอะก็ไปจุกได้
ครับ ได้ ส่วนมากถ้ามาเจอที่เราเนี่ยจะมีเศษขาย
ใช่ เศษ
อันนี้จริงจังปะ
มีเป็นเศษล้อเล่น
โอเคขอบคุณพี่แจ๊คมากครับคร
ครับผม
ขอบคุณ
ครับสั
บ
มากครับผม
วัสดีครับ
ไปกินข้าวดีกว่าเรา
กินข้าวของฟรี
เรียบร้อย
ขัดบ้างนะเข่าอ่ะขัดบ้างดำเชีย